ยังปากน้ำสาครบุรี
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คุณแผนจะพามาชมวัดพันท้ายนรสิงห์ครับ
ปัจจัยนั้นทำให้หัวเรือพระที่นั่ง ดังเด็ดนะครับ ด้วยสายน้ำที่เชี่ยวกราดคลองมะคดเคี้ยวนะครับ
เดี๋ยวเดินทางไป กับคุณแผนนะครับ
ทำให้
ครับผม คุณแผนจะพาเดินชมครับ ศาลพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครนะครับเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเดิน ไปกับคุณแผนนะครับ ตรงนี้บริเวณที่จอดรถนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะมามีที่จอดกว้างขวางนะครับ มาได้หลายทาง มาทางพระรามสองก็ได้มาทางวัดสหกรณ์ก็ได้นะครับ บรรยากาศ ตรงนี้สามารถจอดมอเตอร์ไซค์ได้ บรรยากาศรอบๆนะครับ
เชิญนะครับ โอกาส แดนประวัติศาสตร์ ขณะนี้ยอดมาที่ 134,000 ปีกัมพูชา3ยังปีข้อพันท้ายเราสิ่งศรัทธาและความเคารพนะครับในครั้งนี้
ตรงนี้เป็น เรือจำลองครับ สวยงามดี
ประสงค์เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการเป็นเจ้าภาพขุดลอกคลองโคกขาม
ตรงนี้จะเป็นที่ขายของที่ระลึกนะครับ ก็จะมีน้ำมีอะไร ตรงนี้ก็ จะมาไหว้พระตรงนี้นะครับ ทำบุญ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทั่วไปครับ ตรงนี้ก็ ทำบุญครับจุดธูปจุดเทียน อยู่หน้าศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ บรรยากาศ ตรงนี้ก็เขามา บริจาคไก่ครับ ซื้อไก่ก็ไปบริจาคต่อครับ บรรยากาศ บริเวณโถงศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับเขาจัดสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะมี ทหารจำลอง ก็จะมีไก่อยู่รอบศาลนะครับ ก็จัดไว้สวยมากเลยนะครับ จุดตรงนี้เขาก็มาไหว้ พันท้ายนรสิงห์นะครับ ก็จะมีดอกดาวเรือง คนก็จะมาไหว้ เยอะนะครับมาเรื่อยๆบรรยากาศภายในศาลนะครับ ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ ตอนนี้ก็ไหว้เสร็จแล้วก็เดินลงไปข้างล่างนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จัดได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยวขุนแผนจะพาเดินไปดู หลักประหาร อยู่ติดชายคลองนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณ พื้นที่กว้างๆนะครับ ประชาชนก็มากันเยอะนะครับ ตรงนี้ทางไป ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ หลักประหารศาลเพียงตาศาลแม่สีทองอาคารโบราณเรือโบราณนะครับ ตรงนี้ก็จัดซุ้มไก่ได้สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินไป หลักประหารนะครับ อยู่ติดคลอง ตรงนี้ ศาลเพียงตานะครับ ตรงนี้เป็นจุดประหารนะครับ คนก็มาเยอะนะครับ บรรยากาศ ตรงนี้เป็น หลักประหารนะครับ อยู่ตรงนี้ คนก็มากันเยอะเลยนะครับ ก็จะมีศาลเจ้าพ่อเสือ ตรงนี้ก็อยู่ติดคลองโคกขามนะครับ อยู่ติดกันเลย ตรงนี้ศาล เจ้าพ่อเสือนะครับ คนก็ มาทำบุญกันเยอะนะครับ จุดธูปจุดเทียน ขอบารมี บรรยากาศ ตรงนี้เป็นจุดให้อาหารปลานะครับ ก็ ถุงละ20 บาทนะครับ ตรงนี้คือคลองโคกขามนะครับ ที่เรือมาชนก็ตรงนี้นะครับ คลองมันก็จะโค้งไปโค้งมานะครับ แต่น้ำขุ่นมากเลย เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ตรงนี้น้ำมันตื้นมากแล้วเขาจะลอกอยู่นะครับ บรรยากาศให้อาหารปลานะครับ ก็จะมีตรงนี้ก็จะมีลอตเตอรี่มาขายนะครับ ตรงนี้สะพานข้ามคลองครับ สะพานข้ามคลอง โคกขาม ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นป่าชายเลนนะครับ ตรงนี้ก็มองเห็นด้านล่าง เป็นคลองโคกขามนะครับ สองด้านซ้ายขวา ตรงนี้ก็ให้อาหารปลา บรรยากาศนะครับ ตรงนี้เป็นเรือโบราณนะครับ มันเป็นเรือขุด ยาวมากเลยนะครับ แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ มีรอยแหว่งอยู่ ชาวบ้านทั่วไปก็ จะมาขูดหาเลขกันนะครับ ก็มีคนได้หวยแม่นๆก็มีนะครับ แล้วแต่ดวง เป็นไม้ตะเคียนเป็นท่อนซุงใหญ่เลยนะครับ เขาขุดมาจากในคลองนะครับ บรรยากาศ ตรงนี้ก็มี คนเขามาขูดหาเลขนะครับ <laughs> ก็ขอให้โชคดี <laughs> มีกลองครับ บรรยากาศ รอบๆ บรรยากาศรอบๆนะครับเขาจัดสวนได้สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็มาเขย่าเซียมซีนะครับ ขอโชคขอลาภ แม่นาง ตะเคียน ถ้าติวออกได้อะไรก็ไปซื้อหวยครับ อยากจะขออะไรก็ ขอครับ ครับผมเดี๋ยวขุนแผนจะพาไปเดินดูสวนอาหารนะครับ เขาก็จะจัดสวนอาหารไว้ให้ประชาชนที่มาเที่ยว ก็จะมีกล้วย มี มะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว มีของกินเยอะมากเลยครับ บูธเขาจัดไว้ยาวเลยนะครับ มีน้ำเป๊ปซี่ น้ำอะไรครับ ดูบรรยากาศ เขาจัดโซนอาหารไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ น่ากินมาก ข้าวเหนียวไก่ย่างครับ ก็จะมีลูกชิ้น มีฮอทดอก มีหอยทอด มีหลายอย่างนะครับ ก็สั่งซื้อแล้วก็มานั่งกินนะครับ ใครที่กำลังหิวก็ ตรงนี้เด็กๆนักเรียนเข้ามาออกเทศกาลนะครับ ดนตรีไทยครับ บรรยากาศ บังเอิญว่าเสียงขุนแผนมันไม่ออกนะครับ ก็เขาจะมาเล่น ที่นี่ก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับ บ้านเรือนไทยเขาสร้างเสร็จแล้วครับ สวยมากเลยนะครับ มีอยู่2ชั้น ด้านล่างก็จะมีให้เช่าพระนะครับ หลายรุ่นหลายขนาดเลย ใครชอบ เช่าพระนี่อย่าพลาดเลยนะครับ มาด้านล่างนะครับ มันมีหลาย แผงมากเลยนะครับ หลายราคา ก็เลือกดูเอาครับ ด้านบนก็จะเป็น บ้านเรือนไทยครับ บริเวณด้านล่างของบ้านเรือนไทยนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวขุนแผนจะพาเดินขึ้นไป ดูด้านบนนะครับ บ้านเรือนไทย ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ บ้านเรือนไทยด้านบนเขาจัดได้สวยมากเลยนะครับ เป็นหญ้าเทียมรอบเลย ตรงนี้ก็เขาเปิดโล่งนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูป หลายองค์ ให้มากราบไหว้นะครับหลวงพ่อเสือก็จำลองมานะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวคุณแผนพาเดินมองรอบๆนะครับ ก็เขาจัดได้สวยมากเลยบ้านเรือนไทย ก็มีคนมาเที่ยวก็เยอะนะครับ ดูก็จัดได้สวยมากเลย รอบๆตรงนี้ด้านหลังของพระพุทธรูป เดี๋ยวคุณแผนจะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับนี่ในบ้านเรือนไทยนะครับ ก็เป็นซุ้ม พระพุทธรูป ให้มากราบไหว้กันที่นี่นะครับ บรรยากาศ นี้ก็จะมองเห็นวัดนะครับ วัดนี้สวยมากเลยนะครับแต่คุณแผนไม่ได้ไปนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยแล้ว ตอนนี้ก็จัดรอบๆครับผม ตอนนี้ลงมาข้างล่างนะครับเดินชมสวนหย่อมนะครับ ก็จัดสวนหย่อมได้สวยมากตรงนี้เขา จำลองเรือพระที่นั่งนะครับ เอามาวางที่สวนหย่อม บรรยากาศเขาก็จัดได้สวยงามนะครับถ้าใคร ว่างๆก็มาเที่ยวได้ห่างจากเมืองสมุทรสาคร20 กว่ากิโลครับ ครับผม บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ คุณแผนก็มาเที่ยว ก็ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว เที่ยวไป <laughs> กับนายขุนแผนนะครับผม บรรยากาศก็มีประมาณนี้แหละครับผม